ไป ไปด้วย
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์อืม ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
กูไม่กระเด็นด้วยกูเดินชิวเลยอะเอาดูดิกูไม่กระเด็นด้วยแล้วกูเดินชิวจัดแล้วกูโคตรชิวไอ้เหี้ย มึงดูกูดิ
ลิงสามลิงสามปางรับรับเตะออกมาลิงสามปางเตะออกมาไอ้เหี้ย
กูรับมากูรับมาไอ้เหี้ยกูรับรุ่นมา เฮ้ยกูจะตายแล้วไปถีบเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้สัสเฮ้ย เชี่ยนี่
มึงเคยดูคลิปไอ้ที่ว่าที่ลิงถือปืนอะที่คนได้ถือปืนอะ
กูชิวจัดอ่ะแล้วกูชิวจัดอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยตอนนี้มึงยังเป็นร่างเบบีเว้ยเดี๋ยวมึงก็
กูหลบได้แล้วกูชิวจัดแล้วกูนั่งด้วยเป็นไง กูโคตรชิวอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ทำผมทำพรื้นี่ ทำผม
คุณคร
โดนแบนอสัมพี
บ
เรียบร้อย
คุณครับคุณ
แต่ครูสมน้ำหน้าห้า
ฮิ
ครับ
ห้าห้าห้า
วให้ผมด้วยพี่ฮิวให้ผมด้วย
คุณครับคุณครับ
ฮิวให้ผมด้วย พี่เอ็กฮิวให้ผมด้วยหนึ่งศูนย์ศูนย์หก
พี่พี่ พี่ผมหน่อยดิ <laughs> ตัวเหี้ยอะไร
ไอ้แจ็คหงอคง
พี่ฮิวหน่อยพี่
แจ็คก็เป็นหงอ
เลขหนึ่งศูนย์สามเจ็ดครับฮิวหน่อยครับ ผมครับ มาดิเหี้ย
ชมพูทวีปกัน <laughs> ไปชมพูทวีปกัน
กูดูดูแล้วดูแล้วดูไอ้เหี้ยลิงจ่อด้วยกลัวลิงสแหมด้วย
สมควรโดนครับห้าห้าห้า
เหี้ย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 
ไอ้เอ้ยทำไมตัวมึงเล็กกับกูวะ
จิ๊ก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 อ้าว
ไอ้สัตว์โดนเพื่อนกูเนี่ย
อ่าไปเลยครับผู้ชายไปเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะชุบให้
สนุกเว้ย สนุกเขาแหละเอาจริง
แม่งชนเอาไม่กลัวว่ากูเป็นหงอคงเลยหรือไงวะ
ไอ้เหี้ย กูกำลังเป็นลิงแบบนี่เลย
ตัวร้ายแสบแถบชลบุรีก็เป็นฮีโร่ได้
ไอ้ยังก็แบบมึงดูดิกูเหมือนของคงวะถือกระบองอ่ะเหมือน
<laughs>
โคตรเหมือนอะ
เอ้ยเราถือของคงไปนี่เดี๋ยวแบบ
ตัวเป็นหงอคงมึงมีมึงมีนี่เปล่ามึงมีแฟชั่นอ่ะมึงใส่แฟชั่นมันหัว
โคตรเหี้ยเลยเหี้ยลิงเนี่ยเหี้ยจริงไอ้สัสเป็นตัวที่เหี้ยมากอ่ะ มึงดูท่าแม่งดิเหี้ยโคตรเหี้ย เป็นตัวที่อย่างเหี้ย
น่ารักอูห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ้ยแล้วมันโดดไม่ล้มเหรอวะลิงตัวนั้นมันโดดไม่ล้มปะมันโดดล้มปะ ตายเลย คุณครับ
ย่า
คุณครับ
ฮะ
เฮ้ย
เอ๊ะมึงบอกเอกชุบกูดิสัส กระโดดทีเดียวตายเหี้ยสภาพลิงเหี้ย
ย่า
ใช่ มองไม่เห็น
อืม อืม
วิเวลา เสียงสวรรค์บอกให้เราขับรถชนน่ะ เราไม่ได้ตั้งใจนะ
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อยได้ไหม
ได้
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับลิงขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
นี่หงอคงปะครับ
ใช่
นี่อยากไปไหนอ่ะ
โอ้ ชนหงอคงเฉย
น่ารักจัง ลิงลิงอยากไปไหนคะ
ไปด้วยครับ
อ่ะลิง
จิ๊ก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  ไปด้วยครับ
ลิงอยากไปไหนอะไปไปไปนู่นนู่นไปรถคันนู้นไปรถคันนู้น
ไปด้วย ไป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  ไปด้วยครับ
ไปครับไปครับ
แล้วมึงดูตอนนั่ง มึงดูตอนมันนั่ง โอ้ยเหี้ยแก๊งใครวะน่ะ
อะไรวะ
ที่เออเต็มเลยไหนเหี้ยของจริงว่ะ
ลิงปวดท้อง
อ่า
จอปวดท้อง
อ่าให้ช่วยยังไงอะคะ
ตามแผนเลยนะ
จอปวดท้อง
พี่สาวมีขนมให้พี่ลิงไหมคะ
ช่วยหน่อยครับ
จอหนาว จอหนาว
โอ้
ดูหนาว
จอจอหนาวจอจอหนาวจอจอหน่อยกอดจอหน่อย
ฉีดยาหรือยังคะ
กอดหน่อยได้ไหม
กอดจอหน่อยจอหนาว
น้องเขาเขาบอกว่าหนาวอ่ะ
จอหนาวกอดจอหน่อยครับกอดจอหน่อย
กอดหน่อยได้ไหม
กอดจอหน่อยนะครับจอหนาวไม่ไหวแล้วครับ
กินกินได้อย่ากินกล้วย
จอหนาวกอดจอหน่อยกอดจอหน่อยกอดจอหน่อย
กอดดูหน่อยได้ไหมอ่ะกอดดูหน่อยได้ไหม
น่ากลัว โอ้โหน่ากลัว
มันก็จะตีจอทำไม
ฉีดยาแล้วครับ
จอเจ็บ จอเจ็บ
ฉีดยาแล้วครับ
ฉีดแล้วเหรอคะ
ลิงพูดได้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ลิงก็เหมือนคนคนก็เหมือนลิงนั่นแหละ
ใช่ครับ
คนก็โตมาจากลิงไม่ใช่เหรอ
จอเจ็บพี่พี่พี่ตีจอทำไมจอเจ็บ
จ้า อย่าตามจ๋อเลย
ไม่ลองนะโอ้โอ้
โอ้โอ้ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะ
ช่วยจอด้วย จอหนาว
จ๋อหนาว
จอหนาวครับ จอหนาวกอดจอหน่อยจอมีเสื้อผ้าใส่ กอดจอหน่อย
ไปเดี๋ยวพาไปก่อน
โอ้โห
มา มาเดี๋ยวพาไปก่อน
ไอ้ที่มันก็เล่นไม่เล่นตัวผู้ชายนะมึง
น่ากลัว
ทำไมเล่นตัวผู้หญิงอะ
เพียแกล้ง
รวมผู้หญิงเหรอใช่เหรอ
จะเหลือเหรอเพียแกล้ง
นึกว่าหล่อสอบลงมาผู้หญิงแม่ง
สามวันละ
พี่สาวชื่ออะไร
ชื่อพีพีค่ะ
พี่สาว
ผมชื่อเจาะจ๋อครับ
น่ารักจังเลย
เอากูสะดุดอะไรตายอ่ะ
ชื่อเจาะจ๋อครับเจาะจ๋อหนาว
เอ็กซ์ เจเจ
เจ้าโจน่ากลัว
กอดเจาะจ๋อหน่อย
อืออือไม่เอา
ไม่สงสารเจาะจ๋อเหรอครับ
เดี๋ยว
หนูหนูชื่ออะไรคะ
ลิงกัดเราต้องตัดแขนนะ อะไรนะคะชื่ออะไรนะ
เจาะจ๋อครับชื่อเจาะจ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าจ๋อ
ลิงเข่าห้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 า
พี่เอกเปลี่ยนร่าง
ก็คุยกับเจาะ
ห้าห้าห้า
หน่อย
จ๋อ
ห้าห้าห้า
กระโดดก็ไม่ได้ที่จะตายอีก
หนาวนักใช่ไหมอืมหนาวนัก
อุ้ย
หนาวนัก
จุดจุดจุด
เอ๊ะ
คุณผู้หญิง
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ